สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้ป้าโมนาขออ่านให้ฟังอีกนะคะ ใน บางศัพท์หรือว่าบางคำที่เราไม่เคยได้ยินเลยสำหรับตัวโมนาเอง โตมาใหญ่มาขนาดนี้ก็ยังไม่เคยได้ยินคำศัพท์นี้นะคะ เพราะว่าโมนาเห็นเป็นข่าว โมนาก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง แต่โมนาขออ่านความหมายก่อนเนาะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวโมนาจะเล่าให้ฟังอีกว่าใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างนะ โอเคค่ะ วันนี้โมนาขออ่าน สิทธิเก็บกิน สิทธิเก็บกินคืออะไร มันเป็นคำที่เราไม่เคยได้ยินเลยสำหรับตัวโมนา และโมนาก็อยากจะเล่าจะอ่านให้ฟังนะคะ สิทธิเก็บกินหมายถึง เนี่ยพอเราพูดคือมูเลอร์เสียงดัง บางครั้งโมนาก็ต้องออกไปทำคลิปข้างนอกนะคะ สิทธิเก็บกินคือสิทธิเก็บกินคือ สิทธิครอบครองใช้และถือเอาประโยชน์ในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่น เช่น ผู้มีสิทธิ์เก็บกินในป่าไม้ เหมืองแร่หรือถ่านหิน มีสิทธิ์แสวงหาผลประโยชน์ในป่าไม้เหมืองแร่ หรือที่ขุดถ่านหินนั้น สิทธิเก็บกินย่อมเกิดจากนิติกรรมสัญญาเท่านั้น และต้องทำเป็นหนังสือจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่โดยจะมีคำตอบแทนหรือ จะขออภัยนะคะ โดยจะมีค่าตอบแทน หรือไม่ก็ได้ เมื่อสิทธิเก็บกิน สิ้นลงแล้วผู้เก็บกินก็ต้องส่งมอบทรัพย์สินแก่เจ้าของ และถ้าที่ดิน เสื่อมราคา ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้แก่เจ้าของด้วย ในเรื่องทรัพย์สินมีกรณีที่ประชาชนที่เป็นเกษตรกรพึงต้องระมัดระวัง อยู่สองเรื่องคือ 1 เรื่องการเลือก1เรื่อง1การแย่งการครอบครองที่ดินมือเปล่า เกษตรกร ผู้เป็นเจ้าของที่ดินมือเปล่าที่ดินวงเล็บที่ดินมือเปล่าคือที่ดินที่ไม่มีหนังสือสัญญาแสดงกรรมสิทธิ์ คือโฉนดที่ดินโฉนดแผนที่โฉนดตราจอง ตราจองที่ตราไว้ได้ทำประโยชน์แล้วซึ่งอาจจะมีเพียงสค1สนส3นส3กวงเล็บปิด อาจถูกแย่งการครอบครองได้ และการฟ้องเรียกคืนซึ่งการครอบครองจะต้องฟ้องภายใน1 ปี นับแต่เวลาถูกแย่งการครอบครอง ที่เป็นเช่นนี้เพราะกฎหมายถือว่ามีที่ดินมือเปล่า เจ้าของไม่มีกรรมสิทธิ์ มีแต่เพียงสิทธิครอบครองระยะเวลา1 ปี นับตั้งแต่เวลาถูกแย่งการครอบครอง มิใช่นับตั้งแต่วันที่ผู้รู้ถูกแย่งการครอบครอง การฟ้องเรียกคืนภายใน1 ปีเป็นระยะเวลาสิ้นสุดมิใช่อายุความดังนั้น แม้จำเลยจะยกขึ้น เป็นข้อต่อสู้ศาลก็หยิบยกขึ้นพิจารณายกฟ้องโจทก์ได้ อ่านต่อเลยนะคะมูลเลอร์เสียงดังโมนาก็เลยขอออกมาข้างนอกบ้านนะคะ ข้อ 2 การครอบครองปรปักษ์ที่ดินซึ่งมีโฉนดที่ดินโฉนดแผนที่โฉนดตราจองที่ว่าได้ประโยชน์แล้วเป็นที่ดินที่กฎหมายยอมรับว่าเจ้าของที่ดินมีกรรมสิทธิ์ แต่เจ้าของกรรมสิทธิ์อาจสูญเสียไปโดยการถูกครอบครองปรปักษ์ก็ได้ การครอบครองปรปักษ์คือ การที่บุคคลหนึ่งครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่นไว้โดยสงบ โดยเปิดเผยและโดยเจตนาที่เจ้าของถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์เช่นที่ดินได้ครอบครองติดต่อกันเป็นระยะเวลา10 ปีบุคคลผู้ครอบครองได้กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นสรุปแล้วต้องสอดส่องดูแลรักษาการทำประโยชน์ในที่ดินของตนอย่าปล่อยให้รกร้างว่างเปล่า อันนี้ก็คือที่โมนาจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือเรื่องการถือการเขาเรียกว่าสิทธิเก็บกิน สวัสดีอีกครั้งค่ะ โมนาก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องสิทธิเก็บกิน วันนั้นโมนาก็ได้มีโอกาสรับฟังข่าวเห็นโมนาไหมโมนาได้มีโอกาสรับฟังข่าวออกตามทีวีทั่วไปเลยนะคะ ที่ดินน่ะเป็นของแม่เมียนะคะ ที่ดินเป็นของแม่เมียเนาะ แต่คราวนี้เมียคนเนี้ยเขาได้แฟนชาวต่างชาตินะคะ ก็คืออยู่กินกับชาวต่างชาติแล้วก็ ตั้งอกตั้งใจจะมาปลูกบ้านอยู่ที่เมืองไทยนะคะ พอทั้งสองคนตกลงปรงใจกันแล้วมาปลูกบ้านที่เมืองไทยก็จะมาคิดว่าจะมาใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิตที่เมืองไทย เพราะว่าผู้ชายคนนี้ก็อายุ60 67 68 67 68มาก67 68ก็คือถ้าเป็นโซนยุโรปก็คือวัยเกษียณแล้วนะคะเนาะแต่ผู้ชายคนนี้เขาก็อยู่โซนต่างประเทศนั่นแหละค่ะ พอหลังจากที่เขาตกลงปรงใจจะไป อยู่เมืองไทยกับผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยจะไปปลูกบ้านกันก็ตกลงปรงใจปลูกบ้าน ที่บ้านของผู้หญิงนะคะใจดีเนาะผู้ชายคนนี้ไปปลูกบ้านที่บ้านผู้หญิง พอหลังจากนั้นมานะคะก็เริ่มปลูกบ้านเสร็จ สักปีหนึ่งก็เริ่มมีการระหองระแหงใจกันนะคะพอระหองระแหงใจกันนี่ ผู้ชาย เราก็ไม่รู้นะคะว่าใครเป็นคนเริ่มต้นระหองระแหงใจอย่างถ้าเราฟังตรงกลางๆนี่เราก็คิดว่าโอ้ยพอฝรั่งปลูกบ้านให้เสร็จก็เริ่มออกลายอะไรอย่างเงี้ยก็คือฟังแล้วก็ตีเป็นสอง เขาเรียก สองแง่สองง่ามอะไรไปนู่นเลยก็บางคนถ้าคนไหนที่ไม่ชอบฝรั่งก็คือ คนไหนที่ชอบฝรั่งคนไหนที่ชอบฝรั่งที่ไม่ชอบหญิงไทยก็จะพูดว่าผู้หญิงไทยพอผัวปลูกบ้านให้เสร็จก็เริ่มออกแผนออกแนวว่าจะไม่ให้ผัวอยู่ก็เริ่มระหองระแหงมีใจมีปัญหากันพอหลังจากนั้นมานะคะก็ พอมีระหองระแหงกันผู้ชายชาวต่างชาติเขาก็ไปหาทนายความนะคะไปหาทนายความให้มาเขียนเอกสาร ให้มาเขียนเอกสาร เขียนเอกสาร แล้วให้ผู้หญิงคนนี้ ที่มีปัญหากันก็คือมาเซ็นเอกสารในนั้นแต่ผู้หญิงคนนี้เขาก็คงคิดว่าก็เซ็นไปก่อนเถอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่ดินอ่ะเป็นที่ของแม่ผู้หญิงนะคะเป็นที่ดินของแม่ผู้หญิงสามีฝรั่งให้เงินมาปลูกบ้านนะคะพอให้เงินมาปลูกบ้านเงินที่ปลูกบ้านนั้นก็ประมาณ 400,000 นะคะ 300,000 400,000 นะคะ ข้อกพอให้เงินมาปลูกบ้าน 300,000 400,000 พอมีปัญหากันขึ้นมาฝรั่งเขาอะไปจ้างทนายความให้มาเขียนเอกสารพอเขียนเอกสารเสร็จปั๊บผู้หญิงคนนี้เขาก็เซ็นเอกสารไปนะคะพอเขาเซ็นเอกสารไปแล้ว ผู้ชายคนนี้เขาก็ไปมีแฟนใหม่ ผู้หญิงเซ็นเอกสารไปแล้วนะผู้ชายคนนี้เขาก็มีแฟนใหม่เขาก็ไปอยู่ที่อื่น แต่ผู้หญิงคนนี้เขาก็ไปมีแฟนใหม่เหมือนกันต่างคนต่างมีแฟนใหม่แต่ ผู้หญิงเขาก็คิดว่าเขาจะเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้แต่เขาเข้าไปไม่ได้นะคะ ทำไมถึงเข้าไปไม่ได้เพราะว่าเอกสารที่เขาเซ็นเข้าไปในเอกสารใบที่ว่ามีทนายความมาเขียน มันเป็นเอกสารสิทธิเก็บกินนะคะเนาะ เอกสารสิทธิเก็บกินนี่ เขา มีสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ก็คือมีสิทธิ์ในบ้านแต่เขาไม่มีสิทธิ์ในพื้นที่นะคะแต่เขามีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้ถ้าคุณจะมาอยู่ในบ้านหลังนี้คุณก็ต้องจ่ายเงินฝรั่ง400,000 คราวนี้ผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่มีปัญญาไปจ่ายหรอกพอไม่มีปัญญามาจ่ายเขาก็เลยไป รู้สึกว่าจะออกข่าวในทีวีด้วยนะคะ พอออกข่าวในทีวีมันก็เป็นเรื่องเป็นราวกันเนาะ แต่สำคัญตรงที่ว่าเราไปเซ็นเอกสารแล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะถ้าว่าผู้ชาย โมนาไม่รู้จะพูดคำไหนดีเราก็ไม่รู้ว่าจะ คือไม่ได้บอกว่าเยินยอฝรั่ง แต่ฝรั่งก็รู้เยอะ ผู้หญิงไทย พี่คนนี้เขาก็อาจจะรู้น้อย ไปหน่อยแต่ที่โมนาเอามาเล่าให้ฟังก็คืออยากให้พวกเรารู้ว่าถ้าผู้ชายฝรั่งมาทำเอกสารอะไรก็แล้วแต่ที่ประเทศไทยถ้าเขาให้เราเซ็นนะคะถ้าเขาให้เราเซ็นนะคะกรุณาอ่านรายละเอียดให้ดีๆก่อนที่เราจะเซ็นเนาะบางครั้งอย่าคิดแต่ว่าบ้านมาตั้งอยู่ที่เมืองไทยแล้วเราจะได้บ้านหลังนี้เพราะว่าผู้ชายฝรั่งไม่มีสิทธิ์อะไรแต่ไม่ใช่นะคะเพราะว่า เขามีทนายความมาเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรว่าบ้านหลังเนี้ย ห้ามใครเข้ามาอยู่เพราะว่าเขาเป็นคนสร้างเพราะว่าเงินเขาทุกอย่างอันนี้โมนาก็ไม่ได้ลงลึกรายละเอียดเกี่ยวกับ ว่าเขามีการส่งเสียไหมแต่โมนาก็พูดตามข่าวว่าไม่มีใครมีสิทธิ์เข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ถ้าอยากจะเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ต้องคืนเงินฝรั่งคนนี้มาก่อน 400,000 นะคะถึงจะได้เข้าไปอยู่และเอกสารที่ผู้หญิงคนนั้นเซ็นไปคือเอกสารที่ชื่อว่าสิทธิเก็บกินนะคะสิทธิเก็บกิน โมนาก็อ่านรายละเอียดให้ฟังแล้วเดี๋ยวโมนาก็จะเอามาต่อจากท้ายคลิปนี้ว่าสิทธิเก็บกินนะคืออะไรก็เหมือนทำนองว่าเขามีสิทธิ์ปลูกบ้าน เขามีสิทธิ์ปลูกบ้านได้ถึงแม้ที่จะไม่ใช่ของเขาเขาก็ทำลายลักษณ์อักษรเป็นเหมือนเขาเช่าอะค่ะเหมือนเขาเช่าที่อะเนาะ ใช้ทนายความมาทำหนังสือสัญญาเก็บกิน เป็นสิทธิเก็บกินก่อนปลูกบ้านช่วงนั้นเมียอยากได้บ้านจึงให้ผัวทำหนังสือสัญญาก็คือเหมือนทำนองว่าคุณอยากทำอะไรก็ทำเหมือนเมียนะคะ คุณอยากทำอะไรหนังสือสัญญาอะไรคุณก็ทำไปเถอะ คือไม่สนใจคิดอย่างเดียวว่าฉันอยากได้บ้าน ผลสุดท้ายบ้านก็เข้าไปอยู่ไม่ได้ เพราะว่าคุณเลิกลากันไปทั้งคู่ แล้วจะเข้าไปอยู่ก็ต้อง จ่ายเงินผู้ชาย หลังจากนั้นมาก็มีปัญหากันนะคะ ตอนนี้โมนาก็จะคอยตามดูว่าปัญหาเรื่องนี้จะจบแบบไหน แต่โมนาก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าสิทธิเก็บกินก็คือ การที่ว่า บ้านเป็นของผู้ชายแต่ที่เป็นของเรา แต่ถึงแม้เขาจะไม่มาอยู่เราก็ไม่สามารถเข้าไปได้ เพราะว่ามันมีหนังสือสัญญาก็คือคุณเซ็นไปแล้ว คุณเซ็นยินยอมไปแล้วว่า เป็นสิทธิเก็บกินนะคะ โอเคค่ะ วันนี้โมนาก็เอามาอ่านให้ฟังคร่าวๆว่าเป็นเมียฝรั่งถ้าว่ามีผู้ชาย ต่างชาติที่มาปลูกบ้านให้เราโดยที่ว่า เราอยู่กันมันเหมือนสั้นเกินเราไม่รู้นะคะว่าก่อนหน้านี้พี่เขาอยู่กันมากี่ปี แต่เรามารู้ ในตามหัวข้อข่าวก็คือมาปลูกบ้านแล้วก็อยู่กินด้วยกัน1 ปี แล้วเขาก็ ไม่รู้อีกแหละว่าใครเป็นคนที่ ไปเริ่มต้นมีแฟนใหม่กันก่อน ระหว่างผู้หญิงหรือผู้ชายเราก็ไม่รู้แต่ผลสุดท้ายผู้หญิงก็เหมือนให้ผู้ชายออกจากบ้านไป แล้วผู้หญิงเขาจะอยู่ที่บ้านหลังนี้ สุดท้ายก่อนที่ผู้หญิงจะเข้าบ้านหลังนี้ คือคุณไม่รู้ว่าเอกสารที่ผู้ชายมาให้คุณเซ็นก่อนหน้านี้ เป็นเอกสารเขามีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้ ตัวเองไม่มีสิทธิ์นะคะเนาะโอเคค่ะ วันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็ก ๆ น้อยๆที่อยากจะบอกสายฝอว่าถ้าคุณจะเซ็นเอกสารอะไร ในเมื่อคุณเซ็นที่ประเทศไทยโมนาก็ติงพี่เขานิดนึงนะคะว่า ในเมื่อพี่เซ็นที่ประเทศไทยทำไมพี่ไม่ถามทนายความ พี่ไม่ถามทนายความที่ไปให้พี่เซ็นอะว่ามันเป็นเอกสารอะไร ถ้าพี่ไม่เข้าใจพี่ต้องถามเขาให้เข้าใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารอะไรก็แล้วแต่ ถ้าฝรั่งทำขึ้นให้เราเซ็นนะที่เมืองไทยเราต้องเซ็นเราต้องรู้ก่อนเซ็นนะคะ โอเคค่ะ วันนี้โมนาก็เล็กๆน้อยๆมาเป็น ความรู้หรือเล่าสู่กันฟังพูดตามข่าวที่โมนาไปได้ยินมานะคะ เรื่องสิทธิเก็บกินใครอยากรู้เพิ่มเติม โมนาอาจจะพูดกลับไปกลับมา ใครอยากรู้สิทธิเก็บกินเพิ่มเติม แต่อันนี้เป็นกรณีว่าฝรั่งไปเมืองไทยนะคะ ฝรั่งไปเมืองไทยแล้วไปปลูกบ้านให้ผู้หญิงไทย สุดท้ายผู้หญิงไทยไม่ได้อยู่ในบ้านของตัวเองค่ะเนาะโอเค วันนี้โมนาขอกล่าวคำว่าสวัสดีขอให้ทุกคนประสบโชคดีจะเซ็นหนังสือสัญญาอะไรก็ให้อ่านรายละเอียดให้แน่นอนก่อนเซ็นนะคะ สวัสดีค่ะ